สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินทุกคนเลยค่ะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตา เรื่องของความรักโดยเฉพาะเลยค่ะ แบบละเอียดทุกสถานะนะ ทีนี้ใครที่เข้ามาในคลิปนี้นะ แจ้งอีกนิดนึงค่ะว่าเป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคมสำหรับชาวธาตุดิน ซึ่งชาวธาตุดินในที่นี้นะคะ จะเป็นผู้ที่เกิดในราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกัน รวมทั้งผู้ที่เกิดในวันจันทร์และวันพฤหัสด้วยนะคะ สามารถรับฟังคลิปวิดีโอนี้ได้เช่นเดียวกันนะ ทีนี้โบจะแบ่งเป็น part part นะคะ เป็น part ของคนโสด คนคุย แล้วก็คนมีคู่ค่ะ การทำนายดวงชะตาจะเป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะ ไม่เอาไปซีเรียส ไม่เอาไปเครียดกันนะคะ อะไรที่ดีๆก็หยิบยกไป อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ที่คลิปนี้นะ ชาวธาตุดินทั้งหลายคะ ช่วงนี้ใช้คำว่าทั้งหลาย <laughs> คลิปจะเป็นคลิปค่อนข้างสดนะ จะไม่ได้ตัดนะคะ ไม่ตัดเลย แทบจะไม่ตัดเลยจริงๆนะ อ่ะ ขออนุญาตเริ่มกันนิดนึงนะ ต้องขอบคุณทุกๆคนค่ะ ที่คอย support คอยกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามโบทุกช่องทางเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ก็ดี ในช่อง TikTok ก็ดีนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับทุกคนที่รับชมคลิปจบแล้วก็ดูโฆษณาด้วยนะ ขอให้สิ่งที่ดีๆสะท้อนกลับไปสู่ทุกๆท่านทุกๆคนเลยค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่ชาวธาตุดินที่ เป็นคนโสดก่อน ไหนใครคนโสดยกมือขึ้น <laughs> คนโสดยกมือขึ้นชาวมังกรพฤษภกันนะ ชาวมังกรพฤษภกัน การทำนายเนี่ยเราจะยึดหลักอ๋อโหราศาสตร์ไทยนะคะ ย้ำว่าช่องเราจะยึดหลักตามโหราศาสตร์ไทยในการเปิดไพ่ ส่วนใครที่สะดวกเป็นศาสตร์ตะวันตกก็ก็แล้วแต่นะ เอาเซนส์ของตัวเองเป็นหลักละกันนะคะ แต่หลักๆแล้วอ่ะขณะที่โบเปิดไพ่โบ โบจะยึดหลักตามโหราศาสตร์ไทยแค่นั้นเองนะ อันนี้แจ้งไว้ก่อนนะ ไปค่ะ ไปค่ะ คนโสดเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย ช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้างคะ คนโสด ช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้างคะ คนโสด ธาตุดิน ไพ่แอบ reverse นะ แต่เราจะ เราจะเก็บไว้ในใจ <laughs> อ่ะ ธาตุดินคนโสดเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ธาตุดินคนโสดเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ช่วงนี้ นะ เอาแต่สิ่งที่ดีๆไปนะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ที่นี่นะจ๊ะ ว้าว The Devil ขึ้นนะ อุ้ยไพ่ Ten of Cups ขึ้น เป็นยังไงบ้างช่วงนี้เท่าที่หน้าไพ่บอกมานะ ไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าหน้าไพ่มันตรงอะไรยังไงให้คุณคอมเมนต์มาบอกโบนิดนึงนะคะนะอ่ะคนโสดช่วงระยะนี้นะ คุณเองอ่ะค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าตัวเองสมหวังกับหลายๆเรื่องในชีวิตนะ ยกเว้นเรื่องของความรัก <laughs> มีความรู้สึกว่ามีพลังงานด้านบวกค่อนข้างเยอะนะ ช่วงนี้นะ ชาวธาตุดิน ชาวธาตุดิน อันนี้ขออนุญาตบอกนิดนึงนะ ถ้าเท่าที่ดูจากหน้าไพ่อะ มันมีพลังงานของคนที่เกิดในธาตุไฟอะค่ะ เข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะ ธาตุดิน เพราะฉะนั้นช่วงนี้ตัวคุณเองอะอืม คนโสดจะค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตแบบ โอ้โห สตรองอะ ใช้ชีวิตแบบสนุกสนาน ใช้ชีวิตแบบสมบุกสมบันพอสมควรนะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามคุณโฟกัสไปในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะ มีเป้าหมายค่อนข้างที่จะชัดเจนในชีวิต แล้วกำลังทำเป้าหมายนั้นๆนะคะให้สำเร็จ ต่อให้มันเหมือนจะมีอุปสรรคใดๆก็ตามนะ แต่คุณไม่เคยย่อท้อมันเลย คุณค่อนข้างที่จะมีความพยายามสูงในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามที่คุณได้วางเป้าหมายแล้วคุณไปโฟกัสจุดๆนั้นจนแทบจะลืมว่าคนในครอบครัวค่ะ ก็ต้องการสิ่งที่เอ่อเป็นความอบอุ่นจากคุณนะคะ พอไพ่ Ten of Cups ขึ้นนั่นหมายความว่าเอ่อช่วงนี้นะคะ ตัวคุณเองอะลืมหรือเปล่า ลืมว่าจะต้องแบบเข้าหาครอบครัวบ้างอะไรบ้างหรือเปล่า ปรึกษาคนอื่นเวลามีปัญหาก็จะไปคุยกับคนอื่น หรือว่ามีปัญหาก็จะเอาออกไปนอกบ้านจะไม่เอาเข้ามาในครอบครัว แต่อย่าลืมนะคะ ว่าคนในครอบครัวก็อยากให้คุณเป็นคนสำคัญ และก็ยังมองว่าคุณเป็นคนสำคัญอยู่นะคะ ชาวธาตุดินนะ เพราะฉะนั้นเวลามีปัญหาอะไรนะ ปรึกษาคนในบ้านด้วยนะคะ ปรึกษาคนในครอบครัวด้วยนะคะธาตุดินนะ ครอบครัวยังรอคุณอยู่นะ <laughs> คุณรู้สึกว่าอ่ะจริงๆอ่ะคุณเป็นคนที่ไม่ชอบเอ่อเอาเรื่องที่แบบว่าลกสมองลกหัวแบบพูดหรือสื่อสารกับคนในครอบครัว อยากให้มีอะไรที่เป็น energy ด้านดีให้เขาเห็นมากกว่า หรือว่าณปัจจุบันนี้อาจจะมีเป้าหมายอะไรชัดเจนอยู่แต่ว่าไม่ปรึกษาครอบครัว ไม่ไม่ไม่คุยกับคนในครอบครัว อยากจะทำให้มันสำเร็จเองและอยากให้เห็นความสำเร็จนั้นๆมากกว่าเนาะชาวธาตุลมเนาะช่วงนี้คุณเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะนะคนโสดชาวธาตุลม เออขออภัยค่ะ คนโสดชาวธาตุดิน อุ้ยขออภัยค่ะผู้ผิดนะ คนโสดชาวธาตุดินเป็นแบบนี้ใช่ไหมเอ่ยนะ ถ้าใช่ฟังต่อนะจ๊ะ ขยันนะ ช่วงนี้รู้สึกตัวเองขยันแล้วก็นะพุ่งทะยานน่าดูไฟแรงไฟแรงนะช่วงนี้นะ ความรักล่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ความรักคนโสดค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ความรักคนโสดธาตุดินเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ว้าวไพ่แปดดาบเนาะ อุ้ยไพ่หืมไพ่สวยมากเลยอะไพ่ขึ้นดีมากเลยอะคนโสด อืม มีน้องหมามาเล่นอยู่ข้างๆอีกแล้ว นะ ช่วงนี้นะ คนโสดชาวธาตุดินนะคะ คุณเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างที่จะรักตัวเองนะ ชาวธาตุดินชาวพฤษภกันมังกรนะ เป็นคนที่ อืม คุณเป็นคนที่เวลามีความรู้สึกใดๆ มีปัญหาใดๆ ก็จะเก็บไว้คนเดียว ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยบอก ไม่ค่อยสื่อสารเนาะ เป็นคนที่ใช้ เอ่อ มีความรู้สึกว่า เก็บเก่ง เก็บเก่ง ไม่ค่อยพูดนะ ทีนี้เรื่องราวความรักของคุณในช่วงระยะนี้นะคะ คนโสด คุณมีเกณฑ์ที่จะ เอ่อ ได้เจอโอกาสที่ดีๆนะ มีคนเข้ามาหาคุณ แล้วก็มาหยิบยื่นความที่ เอ่อ ความ ความรักอะค่ะ หยิบยื่นความรักให้กับคุณในช่วงระยะนี้ แต่คุณเองอะรู้สึกว่าไม่ได้เปิดรับมันนะ เพราะด้วยความที่คุณอาจจะ เพิ่งจะอกหักมาหรือเปล่า เพิ่งจะเยียวยาใจตัวเองได้หรือเปล่านะ ไพ่ดาบขึ้นค่อนข้างเยอะ ช่วงนี้คุณดิวกับคนที่ เอ่อ ช่วงนี้นะคะ ชาวธาตุดินคุณกำลังดิวอยู่กับคนที่อยู่ธาตุลมหรือเปล่า ตุลกุมเมถุนหรือเปล่านะ ตุลกุมเมถุน แล้วก็มีราศีกันด้วยนะ เออ มีราศีกันด้วย อืม โบมองว่าช่วงนี้นะคะ คุณกำลัง balance ชีวิตคุณ นะ หนักไปที่ราศีกุมนะ หนักไปที่ราศีกุมด้วยนะ ราศีกุม ตุล เมถุน แล้วก็มีราศีกันด้วยนะ ธาตุลม เอ่อ ธาตุ ธาตุดินด้วยกันเองเนาะ ราศีกัน ทีเนี้ย คุณจะมีความรู้สึกว่า อะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตคุณในช่วงนี้อะค่ะ เหมือนคุณอยากจะ balance ทุกอย่างให้มัน พอดีกัน นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าหนักในการแอบชอบใครคนใดคนหนึ่งมากเกินไป คุณจะมีสติแล้วก็ดึงตัวเองกลับมา มาสู่จุดที่ เฮ้ย ความเป็นจริงมันต้องแบบนี้แบบนี้ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป มีสติค่ะ ช่วงนี้รู้สึกว่าครองสติตัวเองได้ดี เพราะว่าที่ผ่านมาประสบการณ์มันสอนอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ ระวังนะคะ ระวังคนที่ เอ่อ เข้ามาแล้วเขา อาจจะเข้ามาแบบปุบปับฉับไวอะค่ะ เหมือนแบบจะมารวบหัวรวบหางเราอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราแบบคุยกับใครอยู่ก็เลี่ยงในสถานที่อโคจรนิดนึงนะ ก็คุยกันแบบ เอาเวลาไปไหนมาไหนมีใครนัดเดทก็เอ่อพาเพื่อนไปด้วยจะดีที่สุดนะ เพราะว่าไพ่มัน มัน มันมีบอกเกี่ยวกับเรื่องของความกระทันหันมันปุบปับหรือว่าเรื่องที่แบบว่ามัน คาดไม่ถึงอะไรแบบนี้นะ ก็ save ตัวเองด้วยนะคะ คบกับใครคุยกับใครอยู่ก็อย่าไปในสถานที่อโคจรนะคะ แล้วมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกใจในช่วงนี้ แต่ว่าอย่างที่โบบอกว่าคุณอาจจะ balance ตัวเองอยู่นะ ยังไม่ได้เอนเอียงไปเกี่ยวกับเรื่องของการหลงเขาหนักมาก ชอบเขาหนักมากหรือใดๆนะ ยังยัง เพราะว่าคุณยัง balance ตัวเองอยู่ว่าเอาตามหลักความเป็นจริงก่อนหน้านี้เจ็บแบบนี้ก่อนหน้านี้โดนแบบนี้มานะ คุณก็แบบว่ามี memory ในหัวแล้วแหละว่าต้อง save ตัวเองต้องระวังตัวเอง จะคุยจะคบกับใครต้องระวังตัวเอง เพราะฉะนั้นคนโสดที่ยังไม่มีสถานะนะ คนโสดก็คือคนที่คุยแต่แหละ ก็ ก็ ก็คนที่แบบยังไม่มีแบบใครเข้ามาแต่ก็คุยไปเรื่อย ก็อย่างที่โบบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะเจอคนเนี่ยในลักษณะเนี่ยเข้ามานะคะ นะก็ดูดีๆเนาะ อย่างที่บอกเตือนแล้วนะว่าอย่าไปสถานที่อโคจรกับใครสองต่อสองนะจ๊ะคนโสดนะ ไปต่อกันที่ เรื่องราวของคนที่เป็นคนคุยกัน คุยกันแล้วก็คบมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ คุยกันคบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ชาวธาตุดินนะ ความรัก เอ่อ คุณเป็นยังไง คุณเป็นยังไงช่วงนี้นะ กับคนคุยของคุณช่วงนี้เป็นยังไง ตัวคุณเป็นยังไง ตัวคุณเป็นยังไงคะ ชาวธาตุดินนะ Five of Cups อืม ช่วงนี้รู้สึกว่าเหนื่อยเนาะ เหนื่อยกับความสัมพันธ์ใช่ไหม ไพ่ความรู้สึกขึ้นนะ อืม ไพ่ความรู้สึกขึ้น อือฮึ โอเค ไพ่ความรู้สึกขึ้นแล้วก็ The Hangman แอบ Reverse นะ แอบกลับหัวเบาๆ ช่วงนี้คุณเองอะ เอาจริงๆนะ เก็บความรู้สึกไม่เก่งหรอก ช่วงนี้เก็บความรู้สึกไม่เก่ง ช่วงนี้ ช่วงนี้แบบ ถ้าคุณคุยกำลัง คุณกำลังคุยกับใครอยู่นะตอนนี้นะคะ ธาตุดิน ตัวคุณเองอะ จะมีความรู้สึกว่า เหมือนไม่ถูกเติมเต็มกับความรู้สึกเลย เหมือนให้ไปแล้วเหมือนเขาไม่เห็นคุณค่า คุณก็เลยกลับมาทบทวนว่า คุณต้อง move on หรือเปล่า คุณต้องหันหลังให้ความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า แล้วจะต้องยังไงอะ ถ้าเกิดว่ามันเจอสถานการณ์ที่มันต้อง move on จริงๆอะ เขาจะวิ่งตามเราหรือเปล่า เขาจะมาหาเราหรือเปล่า คือในหัวคุณน่ะคิดเรื่องพวกเนี้ยค่อนข้างเยอะนะ คิดเรื่องพวกเนี้ยค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกแล้วก็อารมณ์นะ ทีเนี้ยคนคุยอะแน่นอนคำว่าคนคุยก็คือคนที่ยังไม่ชัดเจนกันอะนะ ยังไม่ได้ชัดเจนก็คืออาจจะคุยกันมาสักระยะแล้วนะ ลองคบหาดูใจกันมาสักระยะหนึ่งแล้วก็คือในสถานะที่เป็นคนคุยและยังไม่ได้ข้ามขั้นถึงเป็นแฟนถูกต้องไหม ไม่ว่าจะเป็นสถานะใดๆ เอฟ ดับเบิลยู บี เนาะ หรืออะไรใดๆที่มันยังไม่ชัดเจนน่ะ ถ้าในเดือนกรกฎาคมเนี้ยไพ่มันบอกนะว่า ไอในส่วนของความไม่ชัดเจนนั้นๆนะคะ มันจะเริ่มชัดเจนขึ้นว่า เอ่อมันจะมีการ คุยกันนะมีการบอกความรู้สึกกันมากขึ้นและในส่วนของการบอกความรู้สึกกันมากขึ้นน่ะ น่าจะเป็นฝ่ายเขาไม่ใช่ฝ่ายเรานะคะ เป็นฝ่ายเขาไม่ใช่ฝ่ายเราฝ่ายเขาจะเป็นคนสื่อสารกับเรามากขึ้นเพราะมีความรู้สึกว่าคุณก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนเหมือนคุณกำลังที่จะ move on นะคะธาตุดิน เหมือนคุณกำลังจะหันหลังให้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะเขาก็เลยรู้สึกและสัมผัสได้เขาก็ พร้อมที่จะพูดในสิ่งที่ควรที่จะพูดหลังจากที่เก็บมานาน นะ แล้วก็ในการที่จะพูดพูดออกมาเนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะคิดหนักพอสมควรเพราะว่าเขามองว่าถ้าเกิดว่าเขาพูดออกมาในครั้งนี้หรือว่าเขา เอ่อบอกความรู้สึกเขาจริงๆณวันนี้ณเดือนกรกฎาเนาะเราเราดูของเดือนกรกฎาเนาะในเดือนกรกฎาเนี้ยมันจะมีผลอะไรกับชีวิตเขาหรือเปล่าไพ่ The World มันขึ้นนะมันแอบเออไพ่ Hangman แล้วก็ The World ขึ้น เอ่อเขาอาจจะกำลังคิดอยู่ว่าเมื่อ ความรู้สึกที่มันตกตะกอนแล้วอะค่ะถ้าถูกสื่อสารไปในลักษณะของการผูกมัดหรือพันธนาการตัวเองอะค่ะมันจะทำให้หลายๆเรื่องในชีวิตเขามีปัญหาหรือเปล่านะเพราะว่าเขาเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะชาวธาตุดินนะกำเอ่อที่สถานะไม่ชัดเจนเนี่ยคุณกำลังดิวกับคนที่ขออภัยค่ะ นินจา คนคุณกำลังดิวอยู่กับคนที่ <laughs> ดุน้องหมาดื้อเขามาขยับขากล้องอ่ะเออ เอ่อกำลังดิวอยู่กับคนที่เกิดในราศีมีนกรกฎพิจิกไหมนะมีนกรกฎพิจิกไหมรวมทั้งคนที่เกิดในราศี เอ่อ มิถุนตุลกุมด้วยเช่นเดียวกัน นะมิถุนตุลกุมด้วยเช่นเดียวกันนะคะลองลองวิเคราะห์ตามในสิ่งที่โบพูดนะคะนะว่าคุณกำลังดิวกับคนกลุ่มนี้หรือเปล่าแล้วกำลังไปในทิศทางนี้หรือเปล่า เพราะถ้าเกิดว่าเขาพูดหรือเขาสื่อสารอะไรมาเนี่ยหมายความว่ามันจะไปพันธนาการตัวเขาเลยนะเพราะคนที่เกิดในธาตุดินนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพูดหรือสื่อสารอะไรออกมาแล้วค่อนข้างที่จะมันจริงใจมากๆถ้ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะไม่พูดออกมา ถ้าไม่รู้สึกว่ามันแบบเอ่อผ่านความเอ่อสมองแล้วมันมันจะไม่ได้รักคนด้วยการใช้สมองเอ่อใช้ความรู้สึกอย่างเดียวมันจะใช้สมองด้วยนะคะคนธาตุดินจะเป็นแบบนี้นะอาจจะช้านิดนึงอาจจะรู้สึกแล้วรู้ตัวช้านิดนึง นะ เอ่อ ด้วยเราอะค่ะ เราเป็นคนแบบเนี้ย แล้วฝั่งเขาเองอะค่ะ เขาอ่านเราออกนะ เหมือนเขาอ่านเราออกนะ สำหรับคนที่เป็นคนคุยอะเนาะ เหมือนเขาอ่านเราออกอะ เขารู้ว่าเราเป็นแบบนี้ไง <laughs> เราแบบ เราใช้ เรา เราใช้ทั้งสมอง ใช้ทั้งหัวใจในการเลือกคู่ไง เขาก็เลยแบบ ก็ต้องรีบนิดนึงอะเนาะ รีบ รีบ รีบให้ความชัดเจน อืม รีบให้การความชัดเจนกับเรา ดูแบบซีเรียสไหม ดูแบบซีเรียสนะ ธาตุดิน คู่ของ เอ่อ คน คนที่คุณคุยด้วยดู ดูซีเรียสเนาะ ดูเหมือนแบบเขาแบบ เหมือนเรากำลังคุยกับคนที่แบบ เก็บความรู้สึกเก่งอะ อืม เห็นแล้วเหนื่อยแทนเนาะ <laughs> ไปไปเราไปมูฟกันต่อ มูฟแล้วไปกันต่อที่คนมีคู่ค่ะ นะ ชาวธาตุดิน คนมีคู่ คนมีแฟน เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ชาวธาตุดินคุณเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้ คุณเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้ชาวธาตุดิน คนมีแฟนแล้ว คนมีคู่แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างคะชาวธาตุดิน อืม ช่วงนี้คุณ คุณรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตเป็นเนาะ <laughs> คนมีคู่ คนมีแฟน คุณรู้สึกว่าคุณใช้ชีวิตเป็นนะ อืม หู Two of Cups เหมือนคุณแบบให้อิสระกันเต็มที่อ่ะ เออ เหมือนคู่ของคุณให้อิสระคุณเต็มที่ แล้วคุณรู้สึกว่าแฮปปี้กับสิ่งสิ่งนี้ที่เขาให้มา อืม ช่วงนี้คุณแบบอยากไปเจอโลกกว้างนะ อยากหันหลังให้กับสิ่งที่ทำให้คุณแบบเป็นพลังงานด้านลบนะ รู้สึกว่าอยากจะเดินทาง อยากจะออกไปข้างนอกนะ อันนี้คือ energy ของคุณนะคะ อยากจะเดินทาง อยากจะออกไปข้างนอก อยากจะไปเจออะไรที่ใหม่ๆ เพราะมีความรู้สึกว่าเครียดค่ะ เครียดความสัมพันธ์คุณค่อนข้างที่จะตึงเครียดคุณก็เลยไม่อยากโฟกัสเรื่องของความรักณตอนนี้นะ แอบเครียดไพ่ดาบขึ้นหนึ่งใบสองใบสามใบนะ สามใบเลยนะ ซึ่งเป็นเรื่องราวของความรู้สึกนะ อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณเก็บนะช่วงเนี้ยค่ะ คุณเก็บไว้นะช่วงเนี้ยเหมือนคุณจะเก็บมันไม่ได้ละ มันมีเกณฑ์ที่จะต้องแบบได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง แต่ระหว่างการตัดสินใจอ่ะ คุณจะพยายามไม่ไปโฟกัสเรื่องที่ทำให้คุณไม่สบายใจอ่ะ เออ คุณก็เลยแบบปล่อยให้มันเป็นไปอ่ะ ถ้าวันนี้ความรักมันจะเป็นยังไงช่างมัน แต่ว่าขอแค่ตัวเองมีความสุขอยากออกไปใช้ชีวิตในสิ่งที่ตัวเองอยากทำอยากไป แล้วก็มองหาโอกาสใหม่ๆด้วย ไปพร้อมๆกันนะ อันนี้คือ คือ energy ของคนมีคู่นะ แล้วก็ในการแบบ อ่า ออกไปหาโอกาสให้โอกาสตัวเองนั้นนะคะ เหมือนคุณกำลังค้นพบอะไรบางอย่างในชีวิต เหมือนคุณกำลังค้นพบสัจธรรมในชีวิต แล้วเผลอๆเนี่ยคุณอาจจะเจอคนที่ รู้สึกว่าเข้ากันได้ดีกับคุณน่ะ ลองดูนะคะ ชาวธาตุดิน ตอนนี้คุณกำลังดิวอยู่กับคนที่อยู่ในราศีเมถุนไหม เมถุน ตุล กุม อีกแล้วอะฮอตจังเลย มิถุน ตุล กุมเนี่ย มิถุน ตุล กุม แล้วก็เพิ่มเติมนะคะ เอ่อ ราศี มีน กรกฎ พิจิก จริงๆมีธาตุไฟด้วยนะ ราศีธนูด้วยนะ มีธนูด้วยนะ คนมีคู่ทัน เอ่อ คุณกำลังดิวกับคนที่อยู่ในราศีมีน กรกฎ พิจิก พฤษภ เอ่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มิถุน ตุล กุม ขออภัยค่ะ มีน กรกฎ พิจิก แล้วก็ธนูอยู่หรือไม่ ถ้าใช่คอมเมนต์มาบอกโบหน่อยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าความรักของคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง เมื่อกี้เป็น energy ของตัวคุณนะ มาดูความรักของคุณและเขาเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะ ชาวธาตุดิน ชาวธาตุดิน ชาวธาตุดินเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ความรักของคุณช่วงนี้ ขออนุญาตเปิดไพ่นะคะ อือหือ ไนท์คัพ คิงคัพ มากันเลย โอ้โห <laughs> ในสองใบ ขณะที่คุณแบบกำลังแบบใช้ชีวิตชิลๆนะ คู่ของคุณน่ะ อยู่ไม่เป็นแล้วอะ <laughs> ขณะที่คุณแบบเมื่อกี้เนาะ คุณใช้ชีวิตแบบชิลๆนะ energy ของคุณคือแบบคุณชิลแล้วแบบอยากไปหาโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองอะ คู่ของคุณดูจะมีปัญหากับคุณนะ เออจริงๆ ดูเหมือนแบบคู่ของคุณแอบมีปัญหากับคุณนะ คือแบบเหมือนเขาอยู่ไม่เป็นอะเหมือนเขารู้ว่าตอนนี้มันเกิดความผิดปกติเกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ยเนาะเขาก็เลยแบบพยายามแบบรีบเร่งทำงานกับความสัมพันธ์นี้ต้องทำอะไรสักอย่างให้ได้ใจเธอกลับคืนมา ต้องทำอะไรสักอย่างให้เธอแบบอุ๊ยกลับมาสนใจในตัวฉัน ฉันต้องหยิบยื่นอะไรบางอย่างให้กับเขาแล้วอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเนี้ยนะความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะโหค่อนข้างที่จะแบบ เหมือนคนรักของคุณพร้อมเปย์คุณมากๆเลยอะเหมือนเขาเปย์คุณอะเหมือนเขากำลังหาอะไรมาให้คุณ เหมือนเขากำลังมีเอ่อ option อะไรมาให้คุณนะคะ เออถ้าเกิดว่าคุณอยู่ไกลกันเขาอาจจะรีบเดินทางมาหาคุณก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ด้วยกันเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ของขวัญของกำนัลมากๆเลย และเป็นของที่มีค่าด้วย เขารักคุณค่ะ เขารักคุณต่อให้คุณดื้อคุณซนขนาดไหนเขาก็รักคุณยังมีความรักที่ดีๆให้กัน เออยังมีความรักที่ดีๆให้แก่กันค่ะ ชาวธาตุดิน อืม อย่างที่โบบอกไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ลองดูนะว่าคุณดิวกับคนที่อยู่ในราศีมีน กรกฎพิจิกนะมีนกรกฎพิจิกธาตุไฟก็เน็ตหนักๆไปที่คนที่เกิดราศีธนูนะแล้วก็คนที่เกิดในราศีมิถุนตุลกุมด้วย นะ พลังงานของคุณและเขามันต่างกันมากๆเลยเขาวิ่งใส่คุณวิ่งหนี <laughs> เหมือนคุณไปโฟกัสอย่างอื่นแต่ว่าเขาพยายามแบบ ทำอะไรหลายๆอย่างให้มันแบบกลับมาเหมือนเดิมอ่ะอืม มันดีนะ มันดีนะมันเขาพยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อคุณนะคะชาวธาตุดินนะสำหรับคนมีคู่นะเอาละนะต่อไปนี้นะขออนุญาตขอไพ่ โบอยากรู้จังเลยว่า มาดูบทสรุปของ ความรักนะคะของคุณ ทุกสถานะเลย ด้วยไพ่ Oracle กันว่าเขาอยากไพ่ Oracle อยากบอกอะไรคุณนะชาว ธาตุดินทุกๆคนนะราศีมังกรพฤษภกันแล้วก็ผู้ที่เกิดในวันจันทร์และวันพฤหัสด้วยนะก็สามารถฟังได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ มาดูค่ะว่าไพ่ Oracle อยากบอกอะไรนะไพ่ Oracle อยากบอกอะไรคุณคะ ไพ่ Oracle อยากบอกอะไรคุณคะชาวธาตุดิน นะใครที่อยากบูชาเครื่องรางนะคะเพื่อเสริมเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะเสริมเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจบารมีแล้วก็เสริมเสน่ห์นะคะทักส่วนตัวมาหาโบได้เลยนะหรือใครอยากจะดูเป็นการส่วนตัวนะคะติดต่อโบมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะยินดีให้คำแนะนำทุกคนค่ะอ่ะไพ่อยากจะบอกว่าอืมตายแล้ว ตะมุตะมิ เอาล่ะ ขออีกใบ อ่ะไพ่อยากจะบอกว่าถ้าณวันนี้นะคะคุณยังอยู่ด้วยกันนะคุณ คุณยังอยู่ด้วยกันให้มองเห็นและสนทนาพูดคุยกันด้วยกันเยอะๆนะคุยและสื่อสารกันเยอะๆเหมือนไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันผ่านไปแล้วอะค่ะถ้าคุณลืมมันบ้างก็ดีอย่าเก็บมันไว้นะอย่าไปเก็บมันไว้อย่าไป ทำให้มันมีปัญหากับสิ่งที่อยู่ณปัจจุบันนะคะไพ่กำลังบอกแบบนี้นะโดยเฉพาะเรื่องของความรักเหมือนมีคนที่เลิกลากันไปแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่อะไรประมาณนี้เลยหรือมีคนที่ห่างกันไปแล้วแล้วก็กลับกันมาใหม่อีกเหมือนเดิมอะไรแบบนี้ หรือใครก็ตามที่กำลังรอคอยอะไรอยู่อ่ะเขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะให้สิ่งสิ่งนั้นย้อนกลับมาหาคุณอ่ะให้คุณหลงลืมมันไปแล้วเดี๋ยวมันจะกลับมาหาคุณเองอย่าทิ้งอย่าจมตัวเองอยู่กับสิ่งที่มันเป็นอดีตมองปัจจุบันแล้วก็มองอนาคตแล้วอะไรที่ดีๆมันจะค่อยๆย่องมาหาคุณเองนะคะนะขอบคุณสำหรับการรับฟังคลิปนี้จนจบนะคะขอให้ชาวธาตุดินทุกๆคนมีความสุขกับความรักที่ดีๆกันค่ะสวัสดีค่ะ